สวัสดีครับผมร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับวันนี้มีเจ้าเวฟหัวเถิก มานำเสนอกันนะครับ เปลี่ยนชุดสีมาใหม่นะเป็นชุดสีของ เวฟไอ125ตัวเก่าตัวแรกเนาะ สีเปลี่ยนใหม่นะครับล้อเป็นล้อบันไซหน้าหลังนะ ล้อบันไซหน้าหลังล้อน้ำเงินนะครับโช้คเป็น โช้คกระลองกองแก๊งอะไรก็ไม่รู้นะ ก็สภาพตามนี้ครับ นะภาษี63เล่มครบชุดโอมครบ นะชุดโอนครบ เล่มครบสตาร์ทเท้านะครับ ภาษี63นะคันนี้นะ ชุดสีใหม่พอสมควรเลยเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ตามนี้ครับตามนี้ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับไม่มีไฟ นะครับแต่ไฟเลี้ยวติดนะครับไฟเลี้ยวติดไอตัวนี้ขึ้นนะแต่ต้องมองดีๆเวลาสตาร์ทมันขึ้น มันจะเห็นลางๆนะครับต้องไปเปลี่ยนเอานะครับเปลี่ยนเอา เนาะตามนี้ตามสภาพกันไปเดี๋ยวตาได้ฟัง ทีเดียวติดครับเครื่องติดแล้วนะอันนี้ติดแล้ว ท่อผ่าเพาะๆครับ นะท่อผ่าเพาะๆไฟหน้าติดครับไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ ไฟเลี้ยวติดนะครับเนี่ยมันไม่กระพริบเพราะว่าตัวไฟมันไม่พอ เห็นนะเห็นนะ ไฟมันไม่พอไฟไม่พอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดหมดนะครับหน้าหลังติดครบ นะตามนี้ครับ นะครับสนใจก็ดูรถที่เดิมเลยนี่เลยครับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ เห็นเจดีย์เหมือนเดิมเลย นะครับวัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเบอร์เดิมเลย0639632607นะครับกับร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์ นะครับผมมีรถดีๆราคาถูกๆมา ให้เลือกสรรกันตลอดนะครับผมขอบคุณมากครับ